เจอลุงขี่มอเตอร์ไซค์แต่ไฟท้ายไม่ติดครับตำรวจหวังดีขับรถตามจะไปบอก แต่ยิ่งตำรวจตามลุงยิ่งขี่รถหนีอ้าวแบบนี้มีพิรุธนะครับลุงทำความผิดอะไรมาหรือเปล่าเล่าปุ๊บรู้ปั๊บเดี๋ยววันนี้ปุ๊บปั๊บจะพามาตามคุณลุงครับ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่บริเวณถนนเอเชีย 41 ครับขาล่องใต้ในพื้นที่ตำบลคารนอำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงครับได้ทำการขับรถออกตรวจแต่ปรากฏว่าในระหว่างนั้นเองครับเจอคุณลุงรายหนึ่งครับขี่รถมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินครับขี่แซงตำรวจมาเลยนะครับในขณะที่ตำรวจออกตรวจเนี่ยแต่รถมอเตอร์ไซค์ของคุณลุงเนี่ย ไฟท้ายไม่ติดครับตำรวจเห็นแบบนั้นก็เลยหวังดีอยากจะขับรถนะครับไปเตือนคุณลุงว่าลุงไฟท้ายไม่ติดเดี๋ยวเกิดอันตรายนะแต่ปรากฏว่ายิ่งตำรวจขับตามคุณลุงก็ยิ่งบิดมอเตอร์ไซค์หนีครับตำรวจก็เลยทำการเปิดไฟวิบวับวิบวับนะครับให้สัญญาณเตือนคุณลุง แต่จนแล้วจนรอดทั้งไฟสัญญาณเสียงสัญญาณคุณลุงเหมือนตกใจครับก็รีบซิ่งหนีไปอีก ตำรวจก็เลยเห็นว่ามีพิรุธแล้วก็เลยรีบขับรถตามไปครับใช้ระยะทางในการไล่ตามคุณลุงเนี่ยประมาณ10 กิโลเมตรเลยครับแต่สุดท้ายคุณลุงครับก็ขับรถล้มเองแต่ล้มแล้วก็ไม่สิ้นฤทธิ์นะครับคุณลุงเนี่ยลุกจะวิ่งหนีแต่ตำรวจเนี่ยตะครุบตัวเอาไว้ทันครับเห็นมีพิรุธแบบนี้ตำรวจก็เลยทำการตรวจค้นตัวครับเจอเลยครับปืนเหน็บที่เอวด้านขวาครับเป็นปืนลูกโม่1กระบอกซึ่งสอบถามคุณลุงเนี่ยทำไมลุงถึงหนีลุงก็ยอมรับนะครับว่า1แหละลุงพกปืนแล้วก็2ลุงเนี่ยเพิ่งเสพยามาเลย3เม็ดก็เลยกลัวตำรวจจึงต้องซิ่งหนีแบบนี้ตำรวจก็เลยทำการตรวจสอบปืนคุณลุงพบว่ามีใบอนุญาตจริงแต่นะครับไม่ใช่ชื่อของคุณลุงเป็นชื่อคนอื่นครับคุณลุงเนี่ยก็สารภาพนะครับว่าปืนนี้เนี่ยลุงไปซื้อต่อเขามาเองเจ้าของปืนเนี่ยอยู่จังหวัดเพชรบุรีแต่ลุงเนี่ยซื้อมาแล้วไม่ได้ทำการโอนนะครับเปลี่ยนมาเป็นชื่อของตัวเองตำรวจก็เลยควบคุมตัวคุณลุงไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปที่สภ.สวีครับ